หลายปีมานี้คนไทยเราเหนื่อยกันมามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำสังคมที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำหรือการเมืองที่ย่ำแย่และไม่สามารถที่จะเป็นความหวังให้กับเราได้ ออกนอกบ้านก็เจอฝุ่น นั่งอยู่ในบ้านก็มีคนโทรมาหลอกเงิน พวกเราพรรคประชาชนทราบดีค่ะว่าทุกคนต้องเจออะไรกันบ้างในแต่ละวัน พวกเราเองทำงานอยู่ในสภาก็ต้องขับเคี่ยวกับการเมืองที่ใช้ทั้งนิติสงคราม แล้วก็ใช้ทุกกลเม็ดเด็ดพรายมาสกัดขัดขาพวกเราทุกๆวัน และเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะพรรคประชาชนเราจัดงานรีชาร์จประชาชน เป็นการเติมใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และเติมไฟให้กับพวกเราพรรคประชาชนเอง เราพูดถึงปัญหาที่มีอยู่ในประเทศนี้กันมาอย่างมากมายเยอะแยะน้ำท่วมทุ่งกันแล้ว แต่ว่างานนี้เนี่ยเราลงไปในรายละเอียดเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ ๆ หลักๆ ของประเทศเราเนี่ยเราจะมาแก้ไขกันอย่างไร ในระยะเวลา 2 ปีกว่าๆที่พวกเราได้ทำงานในสภาได้ศึกษากลไกการทำงานของรัฐไทย ระบบราชการไทย แล้วก็ตกผลึกมาเป็นนโยบายมาบอกเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนฟัง ซึ่งตลอด 2 วันที่ผ่านมางานรีชาร์จประชาชนต้องบอกว่าเรามีหลายวงและหลายนโยบายมากๆค่ะสำหรับใครที่อยากจะฟัง recap เดี๋ยวไอจะ recap ให้ฟัง แต่ถ้าใครที่อยากฟังเต็มๆ สามารถเปิดไปที่ YouTube ของพรรคประชาชน แล้วก็เข้าไปฟังย้อนหลังได้เลย เริ่มกันที่ปัญหาอันดับหนึ่งที่ไอเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนต้องเคยเจอ คือปัญหาสแกมเมอร์นอกจากสแกมเมอร์แล้วสิ่งที่มันต่อยอดจากปัญหาสแกมเมอร์คือทุนเทา นอกจากเขาจะเข้ามาฟอกเงินสีดำให้กลายเป็นเงินสีขาว โดยใช้กลไกต่างๆ ในประเทศนี้ ตอนนี้สิ่งที่มันหนักหนาสาหัสไปมากกว่านั้นคือ ทุนเทากำลังจะเข้ามายึดอำนาจรัฐแล้วค่ะ ซึ่งปัญหาสแกมเมอร์มันไม่ได้มาเกิดปีนี้ไง มันอยู่กับคนไทยมานานแสนนาน มันอยู่กับเรามาหลายปีแล้วอะแต่คำถามคือทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ พรรคประชาชนของเราอยากให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจระบบเศรษฐกิจของทุนเทา เราเลยจัดกิจกรรมขึ้นมากิจกรรมหนึ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าทดสอบระบบเศรษฐีทุนเทา โดยให้ทุนสีขาวเนี่ยลองมาลงแข่งในสนามเดียวกับทุนสีเทา ซึ่งใครที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ จะรู้ว่าคนที่ทำอาชีพสุจริตทำงานสุจริตทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย มันไม่มีวันเลยค่ะที่จะสามารถสู้กับทุนเทาหรือว่าเศรษฐกิจสีเทาได้ นอกจากกิจกรรมทดสอบระบบเศรษฐีทุนเทาแล้วพรรคเนิร์ดๆอย่างพวกเราค่ะ เราทำงานด้วยข้อมูลนะคะ ในงานนี้เนี่ยเรายังมีเวทีมาตรการจัดการทุนเทายึดประเทศ ซึ่งเป็นการพูดถึงทั้งปัญหาแล้วก็ทางออก ถ้าจะให้สรุปให้เข้าใจได้ง่าย ๆนะคะ ประเทศไทยของเราตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตแล้วค่ะ กับปัญหาสแกมเมอร์ คนไทย ดิฉันคิดว่าน่าจะประมาณ 90% ที่เคยถูกแก๊งสแกมเมอร์โทรหาและ 6 ใน 10 คนถูกหลอกสำเร็จ คนไทยเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน และในขณะเดียวกันประเทศไทยก็กลายเป็นฐานที่มั่นหลัก ที่แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยใช้เข้ามาฟอกเงิน ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาทำธุรกิจร้านอาหารบังหน้า หรือการไปเปิดร้านค้าในแพลตฟอร์มต่างๆ แต่จริงๆแล้วไม่ได้มียอดการซื้อขายที่แท้จริง แต่ต้องการเอาเงินสีดำเนี่ยเข้ามาฟอกให้เป็นเงินสีขาว การเปิดมูลนิธิ การปั่นราคาอสังหาริมทรัพย์ การประมูลงานภาครัฐ การทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย และรวมถึง การเข้ามาซื้อข้าราชการ คนที่อยู่ในระบบราชการต่างๆ เพื่อให้เป็นแขนเป็นขาเป็นมือเป็นไม้ให้กับทุนเทาเหล่านี้ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ภาครัฐที่อยู่ในระบบราชการเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยมันลามไปถึงนักการเมืองซึ่งถืออำนาจรัฐแล้วด้วยค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้แก๊งสแกมเมอร์และแก๊งทุนเทาได้แทรกเข้าไปอยู่ในทุกอณูของประเทศไทยแล้ว รวมถึงด้านการเงินการธนาคารด้วย ทุนเทาเหล่านี้มันจะไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากไทยเทา พี่วิโรจน์เปรียบเทียบเอาไว้ได้เห็นภาพชัดเจนมากนะคะ ถ้าประเทศเพื่อนบ้านเรายกตัวอย่างเช่นกัมพูชาเนี่ยเป็นโจรที่ปล้นเงินคน ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นคู่สมรสของโจรนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นที่ซ่อนและเป็นที่ฟอกเงินให้กับโจรเหล่านั้น ข้อเสนอของพรรคประชาชนเรียบง่ายมากค่ะ ถ้าวันหนึ่งเราได้เป็นรัฐบาล เราจะสร้างระบบนิเวศที่เป็นเกราะคุ้มกันให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย และสร้างระบบนิเวศที่ทำให้สแกมเมอร์มันอยู่ไม่ได้ เริ่มต้นกันที่บังคับใช้กฎหมายที่จริงๆแล้วมีอยู่แล้ว แต่ไม่เคยถูกบังคับใช้เลย ปปง.กลต.ต้องทำงานให้มันเต็มประสิทธิภาพ เราต้องทำให้ภาคธนาคาร ค่ายมือถือ ผู้ให้บริการหลักทรัพย์ ต้องยอมปรับตัวครั้งใหญ่เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับเงินของประชาชน ถ้าไม่ทำต้องร่วมชดใช้ในความเสียหายที่ประชาชนต้องเจอด้วย ประเทศไทยของเราต้องเอาจริงเอาจังในการปราบปรามธุรกิจศูนย์เหรียญอาณาจักรศูนย์เหรียญพร้อมทั้งต้องมีการเปิดเผยชื่อของบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการฟอกเงิน ต้องบังคับห้ามปิดตัวตนของผู้ที่ได้รับประโยชน์ที่แท้จริง หน่วยงานภาครัฐต้องทำงานซิงกัน รวมถึงต้องทำงานร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศในการจัดการปัญหาทุนเทาให้มันสิ้นซาก ที่ผ่านมาเราทุกคนรู้ว่าปัญหาคืออะไรคะและดิฉันก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าแทบทุกพรรคการเมืองรู้ว่าปัญหานี้จะแก้อย่างไร แต่มันไม่มีใครแก้ได้หรอกค่ะ เพราะพรรคการเมืองส่วนใหญ่ก็ต้องเกรงใจใครคะ ไม่เกรงใจทุนใหญ่ก็ต้องเกรงใจทุนเทา เพราะเครือข่ายเหล่านี้แหละ คือแหล่งเงินที่จะใช้ในช่วงหาเสียง และเผลอๆเนี่ยพวกแก๊งสแกมเมอร์มันอาจจะเข้าไปมีอำนาจในรัฐบาลแล้วก็ได้นะคะ แต่พรรคประชาชน ไม่ต้องเกรงใจใครค่ะ คนคนเดียวที่พวกเราจะเกรงใจคือ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่สนับสนุนให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ เพราะพรรคประชาชนเราเอาจริง ซึ่งการจัดการปัญหาสแกมเมอร์ ปัญหาการฟอกเงินหรือปัญหาทุนเทาเนี่ย ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะทำได้แค่แก้ไขในประเทศเราอย่างเดียวนะคะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นนโยบายระหว่างประเทศไปแล้ว เพราะแก๊งสแกมเมอร์แก๊งทุนเทาเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานแค่ประเทศเดียว แต่เขาทำงานร่วมกันหลายประเทศ แล้วก็หลอกคนข้ามชาติข้ามไปข้ามมา นอกจากความท้าทายเรื่องสแกมเมอร์เรื่องทุนเทาแล้ว ตอนนี้เรายังมีปัญหาเรื่อง geopolitics มหาอำนาจใหญ่ๆ ตอนนี้ แทบจะไม่เกรงใจกติการะหว่างประเทศกันแล้วค่ะ ซึ่งประเทศไทยเราเป็นประเทศขนาดกลางที่กำลังถูกบีบให้เลือกข้าง และดูเหมือนว่าตอนนี้ประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขาเลือกข้างกันไปหมดแล้ว ไทยเองเราก็ก้ำกึ่ง จะหันไปทางไหนก็ต้องเกรงใจอีกฝ่าย ทำตัวอย่างไรถึงจะถูกต้องในสถานการณ์แบบนี้สำหรับพรรคประชาชนเราชัดเจนมากค่ะว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้เป็นรัฐบาล เราไม่จำเป็นจะต้องเลือกข้างมหาอำนาจฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่เราเลือกผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นที่ตั้ง เราจะยืนอยู่ในจุดที่ประเทศไทยได้ประโยชน์สูงสุด แต่การจะทำแบบนั้นได้ เราเองก็ต้องมีอำนาจพอที่จะไม่เลือก และเราจะได้อำนาจแบบนั้นมา เราก็ต้องเคลียร์ปัญหาในบ้านของเราเองซะก่อน ถ้าประเทศไทยของเรามีความชอบธรรมทางการเมืองที่สูง มีประชาธิปไตย ประชาชนมีเสรีภาพ มีระบบทุนนิยมที่เป็นธรรม และการทำให้อุตสาหกรรมในประเทศเราเข้มแข็ง สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีอำนาจทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น และถ้าเรายึดเอาค่านิยมสากล หลักสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาค ก็จะไม่มีประเทศไหนแทรกแซงประเทศเราได้ ถ้าอาเซียนเราสามารถรวมตัวกันได้เป็นปึกแผ่น เราจะไม่ถูกบีบโดยมหาอำนาจฝั่งใดฝั่งหนึ่ง และถ้าประเทศไทยเราสามารถขึ้นมานำในตำแหน่งนี้ได้ เราจะกลายเป็นตัวแสดงที่มีอำนาจมากพอที่ไม่ต้องตกอยู่ในเกมของมหาอำนาจ ที่สำคัญวันนี้ประเทศไทยเรากำลังมีปัญหากับกัมพูชา และกัมพูชาเนี่ยก็พยายามซะเหลือเกินที่จะเบี่ยงเบนประเด็นให้ออกไปจากเรื่องสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ตอนนี้กัมพูชากำลังถูกทั่วโลกลุมถึงลุมประนามอยู่ สิ่งที่ประเทศไทยควรจะต้องทำตอนนี้คือ ต้องร่วมมือกับทั้งโลกในการจัดการปัญหาสแกมเมอร์ที่กัมพูชา ตั้งเป้าไปเลยว่าเราจะเป็นผู้นำในภูมิภาคที่จัดการปัญหาสแกมเมอร์ นี่คือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการจัดการฮุนเซน ในการจัดการประเทศกัมพูชา คือการตีไปที่ต้นตอไปที่หัวใจของประเทศกัมพูชาเลยคือเรื่องสแกมเมอร์จะทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์2ต่อคือเราจะมีที่ยืนอย่างสง่างามในเวทีโลกผลพลอยได้ที่มหาศาลมากกว่านั้นคือประเทศไทยจะสามารถจัดการปัญหาสแกมเมอร์ปัญหาทุนเทาปัญหาการฟอกเงินปัญหาราชการสีเทาปัญหานักการเมืองสีเทาไปได้ในตัวด้วย สรุปนโยบายต่างประเทศประเทศไทยในรัฐบาลของพรรคประชาชนคือไม่เลือกข้างไหนไม่ pro ใครแต่ pro ผลประโยชน์ของประเทศไทยต้องมาก่อนเราจะเลือกยืนอยู่ในจุดที่ประเทศไทยได้ประโยชน์สูงสุดแล้วเวทีที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องเศรษฐกิจเรารู้กันมาตลอดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยซบเซามานานวันนี้นอกจากปัญหาระบบเศรษฐกิจแบบเก่าเรายังมีปัญหาระบบเศรษฐกิจสีเทาที่กำลังฉุดรั้งประเทศไทยและชะงักการเติบโตทุกด้านไหนยังจะต้องเผชิญกับการเป็นฐานหลักในการฟอกเงินอีกจากการทำงานที่ลงลึกและหนักหน่วงของทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาชนเราได้ข้อสรุปว่า เราจะต้องมีการปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งใหญ่ด้วยยุทธศาสตร์เศรษฐกิจใหม่ด้วยการพัฒนาทรัพยากรบุคคลและยกระดับอุตสาหกรรมใหม่ ปรับลดกฎระเบียบต่างๆที่ทำให้เอกชนหรือภาคธุรกิจเนี่ยทำงานได้ยากสร้างดีมานในภาคเกษตรเชื่อมไทยให้ต่อกับโลกปรับเปลี่ยนวิธีคิดจากแค่ดึงเอาทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศเป็นการร่วมลงทุนและร่วมพัฒนาเทคโนโลยีรวมถึงสร้างนวัตกรรมสร้างอุตสาหกรรมจากการใช้จ่ายของภาครัฐซึ่งความใหญ่เทอะทะของรัฐไทยและระบบราชการเนี่ยก็เป็นอุปสรรคเราถึงต้องมาพูดกันจริงๆจังๆเรื่องการปฏิรูปรัฐให้โปร่งใส มีความคล่องตัวเสริมอำนาจให้กับประชาชนและทำให้หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ไวเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่ไม่เคยมีใครพูดเลยก็คือการปฏิรูประบบงบประมาณลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นขยายพื้นที่การคลังโดยไม่ให้ไปกระทบกับบำนาญของข้าราชการเน้นประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีและลดการรั่วไหลของเงินภาษีด้วยการจัดการกับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันปฏิรูปการจัดซื้อจัดจ้างให้เปิดเผยโปร่งใสและนำเทคโนโลยี AI เข้ามาใช้ในการตรวจจับความผิดปกติ แล้วมันถึงเวลาแล้วจริงๆที่เราจะต้องมุ่งมั่นกับการสร้างเครื่องจักรเศรษฐกิจใหม่เลิกหวังพึ่งพาแค่อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเดียวกระจายความเสี่ยงสร้างความหลากหลายทั้งในภาคเกษตรภาคบริการและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ให้แต่ละภาคส่วนเนี่ยมาช่วยกันแบกรับเศรษฐกิจไทยในอนาคต เมื่อพูดถึงเศรษฐกิจก็ต้องพูดถึงภาคธุรกิจเรามีปัญหาทั้งเรื่องทุนใหญ่ผูกขาดและทุนเทายึดรัฐซึ่งนโยบายของพรรคประชาชนเรา ชัดเจนมากว่าเราจะไม่เกรงใจทั้งทุนใหญ่ผูกขาดและทุนเทาที่เข้ามายึดอำนาจรัฐพรรคประชาชนเราจะไม่ยอมให้ระเบียบกฎหมายในระบบราชการมากลายเป็นอุปสรรคในการทำงานของภาคธุรกิจและภาคเอกชนอีกรัฐไทยเราต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้ส่งเสริมให้ SME เนี่ยสามารถลุกขึ้นมายืนได้อย่างมั่นคงแข็งแรงเราจะไม่เอาใจทุนใหญ่ผูกขาดและละเลย SME เหมือนที่ผ่านๆมาอีกและเย็นวันเสาร์แล้วยังมีอีกวงหนึ่งที่พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับแรงงานซึ่งประกอบด้วยปีกแรงงานจากพรรคประชาชนและมหามิตรของเราก็คือทีมประกันสังคมก้าวหน้า การทำงานของปีกแรงงานเนี่ยทำงานในฝั่งของนิติบัญญัติเป็นคนออกกฎหมายดูกฎระเบียบว่าพ่อแม่พี่น้องแรงงานหรือมนุษย์เงินเดือนเนี่ยได้รับการคุ้มครองที่มันเป็นธรรมหรือไม่มีศักดิ์ศรีในการทำงานหรือได้รับความเท่าเทียมหรือไม่ส่วนทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลหลังพิงสุดท้ายของพ่อแม่พี่น้องแรงงานและก็มนุษย์เงินเดือนนั่นก็คือเงินในกองทุนประกันสังคม ตลอด 20-30 ปีที่ผ่านมานี่คือครั้งแรกที่มีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมทุกคนก็คงจะได้เห็นผลงานของเขาแล้วนอกจากการเพิ่มสิทธิประโยชน์ยังมีการเอาข้อมูลออกมาเปิดโปงเรื่องการลงทุนที่ผิดพลาดทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ที่เราได้มีโอกาสรับรู้รับทราบข้อมูลเป็นเพราะว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้าชนะเลือกตั้งแต่ทุกคนทราบไหมคะว่าตอนนี้มันมีความพยายามในการยกเลิกการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมซึ่งขบวนการนี้เนี่ยเริ่มต้นโดยสวค่ะเป็นสวที่เคยมาลงเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมแต่แพ้แต่พอไปลงเลือกตั้งสวแล้วชนะก็เลยออกไอเดียว่าไม่ต้องเลือกตั้งมันแล้วทางตรงบอร์ดประกันสังคมมาเลือกกันแบบเลือกสวดีกว่าและความพยายามในการจะยกเลิกการเลือกตั้งทางตรงของบอร์ดประกันสังคมนี้ดิฉันต้องบอกว่ามันมีให้เห็นมาตลอดและยิ่งทีมประกันสังคมก้าวหน้าเข้ามาแล้วมีบทบาทโดดเด่นสำคัญจับทุจริตคอร์รัปชันแบบนี้ ดิฉันพูดตรงๆว่าหวั่นใจเหลือเกินว่าพวกเขาจะยกเลิกเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมจริงๆซึ่งต้องบอกว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้าเพื่อนของดิฉันและพวกเราพรรคประชาชน ก็พยายามทุกวิถีทางใช้ทุกเครื่องมือแล้วในการที่จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นแบบเดิม แต่ถ้าถึงวันนั้นนะคะผู้มีอำนาจยังไม่ยอมให้เราเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม ทีนี้เราก็ต้องขอแรง จากพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทั่วประเทศให้ออกมาเรียกร้องกันแล้วล่ะค่ะในส่วนของปีกแรงงานพรรคประชาชนแน่นอนว่ารอบนี้เราไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่เราก็ใช้ทุกความพยายามทุกช่องทางของเราในการผลักดันสิ่งที่เราได้สัญญากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเอาไว้ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ แน่นอนว่าสิ่งที่เราเสนอไปเนี่ยบางเรื่องก็สำเร็จแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดแล้วบางเรื่องก็โดนปัดตกไปยกตัวอย่างเช่นสิทธิ์ลาคลอดพวกเราเสนอให้ได้สิทธิ์ลาคลอด180วันแต่สุดท้ายมันก็ไปคุยกันในกรรมาธิการเนาะแล้วก็ลดออกมาได้แค่ 120 วัน และอีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยคือการผลักดันเวลาการทำงานเป็นสัปดาห์ละ 40 ชั่วโมง หรือ จากที่หยุด 1 วันให้เป็นหยุดสัปดาห์ละ 2 วัน นอกจากนี้ยังมีการผลักดันเรื่องเสรีภาพในการจัดตั้งสหภาพแรงงาน ตามมาตรฐานสากล ILO 87 และ 98 สิ่งที่เราผลักดันไม่สำเร็จในรอบนี้ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงรอบหน้าเราเดินหน้าผลักดันต่อแน่นอน เราพูดเรื่องนโยบายเศรษฐกิจ เราพูดเรื่องนโยบายเปลี่ยนประเทศ สิ่งที่เราละเลยไปไม่ได้เลยคือ นโยบายยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่ละช่วงอายุก็จะเจอปัญหากันคนละรูปแบบ เด็กๆก็ต้องอยู่ในระบบการศึกษาที่เหลื่อมล้ำ คนวัยกลางคนก็รู้สึกว่าไม่มีอนาคต ไม่มีงานดีๆทำ ไม่กล้าที่จะมีลูก ไหนจะต้องมีคนข้างหลังที่จะต้องดูแล ผู้สูงอายุก็ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีเท่าที่ควร และถ้าเราไปดูเรื่องบริการสาธารณะ เริ่มตั้งแต่เรื่องไฟฟ้า ค่าไฟที่เราต้องจ่ายกันอยู่ทุกวันนี้ มันแพงกว่าที่มันควรจะเป็น เรื่องน้ำประปา หลาย ๆ ประเทศทุกวันนี้เนี่ยจะเปิดดื่มที่ไหนก็ได้ เรื่องขนส่งมวลชนสาธารณะ ปัญหาคือแม้กระทั่งในหัวเมืองใหญ่ ๆ เองทุกวันนี้ก็ยังไม่มีขนส่งมวลชนสาธารณะที่ดีใช้ เด็ก ๆ ในต่างจังหวัดไม่มีรถประจำทางในการไปเรียน หรือคนในวัยทำงานก็ไม่มีรถประจำทางในการไปทำงานทำให้เพิ่มต้นทุนชีวิต จะต้องไปซื้อมอเตอร์ไซค์หรือซื้อรถยนต์ ทุกวันนี้ค่าบริการขนส่งมวลชนสาธารณะก็สูงถึงประมาณ 20-30% ต่อเงินเดือน เรื่องการจัดการขยะ ทุกคนรู้ไหมว่าโรงงานเผาขยะทุกวันนี้ 90% เลยนะที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐาน และคนในบางพื้นที่เนี่ยต้องใช้ชีวิตโดยที่มีกองขยะเป็นกองพะเนินอะอยู่ใกล้ๆ ไหนจะเรื่องที่ดินทำกินที่คนไทยส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงอีก ที่ผ่านมาประเทศไทยเรามีเมกะโปรเจกต์เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนสร้างตึกสร้างสะพาน การดึงเม็ดเงินมาลงทุนต่างๆ แต่ต้องบอกว่ามันไม่มีโครงการไหนเลยที่เอาคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้ง ถ้าเราไปดูเมกะโปรเจกต์เหล่านั้นจริงๆอะ เราจะเห็นว่าคนที่ได้รับประโยชน์ส่วนใหญ่คือใคร คือผู้รับเหมา หรือคนที่เก็งกำไรที่ดิน หรือคนที่ได้รับสัมปทาน ซึ่งประเทศไทยเรามีโครงการแบบนี้ทั่วประเทศไปหมด เราก็เลยได้มีโอกาสเห็นตึกรางสร้างไม่เสร็จอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่ เพราะว่าสร้างกันเก่งเหลือเกิน เมกะโปรเจกต์เยอะ เมกะโปรเจกต์ที่พรรคประชาชนเราอยากจะนำเสนอ ไม่ใช่การสร้างตึกขุดคลองสร้างสะพาน รัฐบาลของพรรคประชาชนขอเสนอการลงทุนครั้งใหญ่ 630,000 ล้านใน 8 ปี สร้างเศรษฐกิจ สร้างอุตสาหกรรม สร้างงานใหม่ ๆ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เราเสนอการบริหารจัดการน้ำเสีย 60,000 ล้าน ทำน้ำประปาดื่มได้ 75,000 ล้าน ขนส่งมวลชนสาธารณะ 37,000 ล้าน การจัดการขยะ 183,000 ล้าน พัฒนาคุณภาพโรงเรียน 50,000 ล้าน พัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล 30,000 ล้าน สร้างโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ 192,000 ล้านบาท นี่คือเมกะโปรเจกต์ในแบบของรัฐบาลพรรคประชาชน นี่คือเมกะโปรเจกต์ในแบบฉบับรัฐบาลของพรรคประชาชน เราไม่ได้ทำแค่เมกะโปรเจกต์แต่สิ่งที่เราจะลงทุนจะทำให้เกิดนวัตกรรม เกิดอุตสาหกรรม เกิดการจ้างงาน เกิดการสร้างเทคโนโลยี ไปพร้อมๆกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะคะว่าเมกะโปรเจกต์นี้ 4 ปีไม่พอ พวกเราถึงต้องขอ 8 ปีค่ะ และช่วงท้ายของกิจกรรมหัวหน้าพรรคของเราพี่เท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิก็มาสรุปรวบยอดถึงวิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของพรรคประชาชน โดยกล่าวถึงความมั่นคงรูปแบบใหม่ เศรษฐกิจใหม่ และการบริหารประเทศแบบใหม่ พี่เท้งเนี่ยเปรียบเทียบประเทศไทยเหมือนเป็นแพลตฟอร์ม สิ่งที่จะทำให้แพลตฟอร์มประสบความสำเร็จคือ 1. ต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดี 2. ต้องมีความปลอดภัยในการทำงาน 3. นักพัฒนาแอปต้องสามารถทำงานได้ง่ายๆ แต่แพลตฟอร์มที่ชื่อว่าประเทศไทยตอนนี้ไม่มีเลยทั้ง 3 อย่างค่ะ ไม่มีสภาพแวดล้อมที่ดี เพราะว่าไม่มีงานที่มีคุณภาพ และไม่มีระบบสวัสดิการที่จะดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีเท่าที่ควร ต่อมาก็คือความปลอดภัยต่ำ การจัดสรรทรัพยากรยังไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคคลหรือก็คือข้าราชการในระบบราชการ หรือทรัพยากรงบประมาณ แถมนักพัฒนาแอปก็ทำงานได้อย่างยากลำบาก ทำงานไปทำงานไปก็เจอสแปม เจอสแกมเมอร์เข้ามาหลอกให้กดลิงก์ ระบบปฏิบัติการของแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าประเทศไทยก็ยังมีปัญหาติดบั๊กอยู่เต็มไปหมด รัฐบาลพรรคประชาชนเราอยากจะพลิกโฉมแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าประเทศไทยนี้ ด้วยนโยบายความมั่นคงและนโยบายด้านการต่างประเทศรูปแบบใหม่ เริ่มตั้งแต่การตั้ง war room จัดการปัญหาสแกมเมอร์ เราเสนอให้มีการตั้งศูนย์อนุภูมิภาคแม่น้ำโขง และศูนย์จัดการปัญหาไซเบอร์อาเซียน โดยที่ประเทศไทยเราต้องเสนอตัวเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดการปัญหาสแกมเมอร์ในภูมิภาคนี้ รวมถึงการทำการทูตที่สามารถให้เรามีที่ยืนบนเวทีโลกได้อย่างสง่างาม ยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ไม่เลือกยืนข้างใดข้างหนึ่ง แต่เลือกที่จะยืนอยู่ข้างหลักการ เอาวาระของโลกและเอาผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเป็นที่ตั้ง นโยบายเศรษฐกิจใหม่ ยก 4 เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนประเทศ เพิ่มทักษะในทรัพยากรมนุษย์ และเพิ่มผลิตภาพ เปลี่ยนสังคมสูงวัยเป็นโอกาสและทำเกษตรแบบพลิกฟื้น ริเริ่มการสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคต และทำให้การแข่งขันทางการค้าในประเทศนี้ เป็นธรรม ใช้อำนาจรัฐในการจัดการกับปัญหาทุนเทาอย่างจริงจังและเด็ดขาด เราจะปฏิรูปรัฐด้วยการสร้างระบบราชการใหม่ แก้ปัญหาเก่าเสริมสร้างสมรรถนะใหม่ รับมือกับอนาคตด้วยการสร้างความเชื่อมั่น สร้างรัฐที่โปร่งใส สร้างรัฐที่มีประสิทธิภาพ และประชาชนมีส่วนร่วม โดยใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือดิจิทัล การลงทุนในคุณภาพชีวิตใหม่ทั้งเรื่องคน เรื่องเมือง เรื่องที่ดิน เรื่องสิ่งแวดล้อม และระบบดิจิทัล รัฐบาลพรรคประชาชนจะเป็นรัฐบาลที่เอาจริง มีเจตจำนงทางการเมือง สิ่งที่เราอยากมอบให้กับประเทศไทยคือความปกติค่ะ รัฐมนตรีที่เข้ามาดำรงตำแหน่งในกระทรวงไหน ก็ควรจะเป็นคนที่มี passion มีประสบการณ์ หรือมีความรู้ความสามารถในด้านนั้นๆ ไม่ใช่มาตามโควต้าเหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เราจะใช้นโยบายทางการทูตแบบไม่เลือกข้าง แต่ยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นที่ตั้ง และหัวหอกสำคัญที่จะมานำพาการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่เท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิแคนดิเดตอันดับหนึ่งหัวหน้าพรรคประชาชนของเราค่ะ และรอบนี้เรายังเปิดตัวแคนดิเดตนายกอีก2ท่าน ท่านถัดมาแคนดิเดตนายกอันดับ2ของพรรคประชาชน ทุกคนรู้จักชื่อกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว พี่ไหมสิริกัญญาตันสกุล และแคนดิเดตนายกอันดับ3คืออาจารย์ต้นวีรยุทธ์การชูฉัตรซึ่งเป็นขุมกำลังสำคัญของพวกเรามาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ แน่นอนว่าท่านไม่ต้องลุ้นนายกแบบกล่องสุ่ม และสุดท้ายนี้ค่ะ สิ่งที่เราฝันร่วมกันเอาไว้ทั้งหมด จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าพรรคประชาชนเราไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ในครั้งหน้า ในการเลือกตั้งครั้งนี้ พวกเราตั้งเป้าเอาไว้สูงจริงค่ะ คือ 250 ที่นั่ง แต่มันไม่ใช่เพราะว่าพวกเราพยองหรือพวกเราลำพองใจ ว่าได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่ทุกคนลองดูสิ่งที่เราเสนอสิคะ การปราบทุนเทา การปราบข้าราชการสีเทา การปราบนักการเมืองสีเทา ทุกคนคิดว่า ถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน มันจะมีใครเอาร่วมกันกับพวกเราไหม ประเทศนี้มันมีใบอนุญาต2ใบค่ะ ก่อนที่เราจะได้รับใบอนุญาตใบที่2เราต้องได้รับใบอนุญาตใบที่1หรือก็คือการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มันท่วมท้น จนไม่มีใครสามารถที่จะปฏิเสธชัยชนะครั้งนี้ได้อีก แน่นอนว่าต่อจากนี้พวกเราคงต้องเจออะไรอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนิติสงคราม การจัดการพวกเราผ่านองค์กรอิสระ หรือคดีความต่างๆที่จะเกิดขึ้น เพราะสังคมในแบบที่เราฝัน มันไม่ง่ายเลยจริงๆค่ะ ที่จะได้มา และพวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน งาน recharge ประชาชนครั้งนี้ เป็นการ recharge พลังใจ recharge ความรู้ recharge ภาพฝันวันใหม่ของประเทศไทยแบบที่เราใฝ่ฝัน แน่นอนว่ามันไม่ง่ายค่ะ แต่พวกเราก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถ อยากให้เดินร่วมทางไปกับพวกเรานะคะ แล้วเจอกันที่ปลายทางค่ะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ